บอกว่าตื่นเต้นมากตื่นเต้นกว่าประกวดอีกทำไมอ่ะ
หนูพูดจริงนะตอนหนูประกวดอ่ะ หนูไม่ตื่นเต้นเลยแม้แต่นิดเดียวก็ไม่มี
เออ
แต่อันเนี้ย <laughs> ตื่นเต้นเหมือนจะร้องไห้เลยอ่ะตอนก่อนออกมาจริงๆตื่นเต้นจริง
โอ้ยจริงเหรอ
ที่มัน เป็นสิ่งที่ไม่ได้เป็นตัวเอง อันนี้มันเป็นแบบเพลงเกาหลี มันเป็นการเต้นที่เป็นจริงเป็นจัง หนูก็เลยรู้สึกว่าหนูอยากทำให้แฟนคลับของหนู เขาได้เห็นหนูในอีก part หนึ่ง และอีกอย่างมันก็เป็นการ support เขาที่เขามีทักษะในด้านการเต้น มันก็ ถือว่าเป็นการคืนกำไรให้กับแฟนคลับของพวกเรา เพราะเขาก็อยากเห็นนี่ใน part ของการเต้น ตัวแม่ตัว
คือหน่อยอ่ะแบบมันง่ายเกินไปไหม
เดี๋ยวก่อน
อ่ะ
มันง่ายเกินไปไหมแล้วคนแบบหนูเนี่ยที่ไม่สระผมเนี่ยจะติดโบอะไรแบบนี้ไม่เคยติดอยู่แล้วแล้วหยิบมา
ใช่เปล่า
วัดกัน
เอาเธอไม่ได้หรอก
มันง่ายเกินไปหรือเปล่าถูก
ไม่ถูกก็แบบไม่รู้เลย
ลองดมพิสูจน์ก่อนว่าจริงใจหรือเปล่า
เราดมด้วยกัน
เธอดมก่อน
มันร่วมสาบาน
เธอดมก่อนเลย
มันชอบมาขอยืมแปรงสีฟันหนู แต่หนูไม่เคยให้ฟังก่อน
ไม่หนูไม่รังเกียจไงหนูใช้ได้
บอกว่าไม่ได้
อ่
หนูใช้
ใช้
า
ได้จริง
นะขอเถอะขอยืมหน่อยแบบฮะ
คราวหลังก็ ไม่ก็บอก พี่จะให้หนูกินเลยไหม
อ้าวถูกแค่
ถูกโหพี่แชมป์ง่ายอ่ะ
พี่ให้ขอ
ง่ายไหม
เออ
เอาจริงให้หนูต่อย โชว์บนเวทียังแบบตื่นเต้นกว่าเลยตอนนี้
เพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นแฟนเป็นด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมีคำถามใช่ไหม คำถามทายใจ ถ้าเกิดอันนี้เป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ว่าเป็นคู่จริงหรือเปล่าเมื่อกี้ถือได้ว่าเป็นด่านแรกมันง่ายมากมันแบบว่าเห็นแบบปกติตามรูทีนอยู่แล้วและต่อไปครับ มีแค่5ข้ออันนี้เลยอุ้ม ข้อแรก ถ้าเกิดนับ1 3เปิดพร้อมกันเลยนะ โอ้เธอเขียนตัวใหญ่นิดนึง
เป็นหนูแหละที่ไม่เข้าใจคือหนูต้องเดาว่าเขาชอบแบบไหน
ไม่ใช่
อ๋อ
ให้เขาทายหนู
อ๋ออันนี้คือตัวเรา
ใช่เขาจะทายเธอ อ่ะ ทะเลกับภูเขา ตอนนี้อุ้มเลือกแล้วมีนาพร้อมไหม ถ้าเกิดพร้อมแล้ว1 2 3โอ้โห มีเป็นวาดรูปด้วย อันนี้ประธานโทษ ทะเลบ้านเธอปลาอยู่บนพระอาทิตย์เหรอ <laughs>
เอางานไวงานไว
ออกงานใหม่
เออไม่ใช่งานปานีต
อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาทดสอบกันสักประมาณ 3 ข้อดีกว่า พอหอมปากหอมคอ
ได้เลยค่ะ
ขอยากๆหน่อยได้ไหม
อ่ะข้อ อ่ะมาเร็ว indoor หรือว่า outdoor เออ ฮะว่าอะไรอ่ะ โอเค ถ้าเกิดพร้อมแล้ว 3 2 1 outdoor
ไม่คือชอบออกไปทำกิจกรรมข้างนอกแบบว่า
อ่า
ชอบไปหาทำถ่ายรูปทำคอนเทนต์ค่ะ
อ่า
ใช่
มีนาทำไมถึงทายว่าเขาเป็น outdoor
ครีมปะ
กติกาคือห้ามใช้มือ
กินครีมปะ จะกินทั้งชิ้นหรือว่าจะกัดกัด
เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วเขารอแฟนมีตอยู่เนี่ยเธอ
แฟนมีตมันเดินทางมาครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ
อ่ะเร็ว ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โห อ้าวขอเสียงปรบมือ
รอดูใส่ใช่ไหมหรือว่าลงไปเปลี่ยนก่อนได้นะ ขอบคุณครับขอบคุณนะคะ ให้หนูเหรอ ให้เซ็น
อันนี้ให้ เสื้อผ้า เออถ่ายด้วย
นอนอาบน้ำก่อน
เซนนี้พี่ด้วย
อุ้ยชอบรูปนี้มาก
ชอบใช่ไหม
ชอบมากมันดูแบบตัวแม่อะ เขาตั้งกล้องไว้อย่างนี้
เบฟอันนี้อันหนึ่งอยากให้แกะให้ดู แกะให้ดูเร็ว เร็ว เร็วถ่ายด้วย โชว์มา โชว์มา
อะไรนะ ถูกปะถูกปะ ไหนขอเสียงเบมีหน่อย
ชอบใช่ไหม
ชอบมากมันดูแบบตัวแม่อะ เขาตั้งกล้องไว้อย่างนี้
เบฟอันนี้อันหนึ่งอยากให้แกะให้ดู แกะให้ดูเร็ว เร็ว เร็วถ่ายด้วย โชว์มา โชว์มา
อย่าเพิ่งดีใจ
อยากจะพูด อยากจะพูดอะไรอยากจะพูดอะไร แฟนมีตมันเดินทางมาครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ
เร็ว ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โห อ้าวขอเสียงปรบมือให้กับมีนเบ้บ น่าใจเย็น อ่ะใครก่อนดีอ่ะมีนาก่อนก็ได้
อุ้มอ้าว หนูก่อนก็ได้ ไม่ร้อง ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดี เพราะว่าไม่ได้คิดมานะคะ ก็
อย่าร้องอย่าร้อง
ไม่ได้จะร้อง ไม่ได้จะร้องหนูแค่จะดูว่าทุกคนจะเงียบกริบเลยไหม
คิดอยู่คิดอยู่
เงียบกริบจริงๆด้วย เพราะว่ารอฟังนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ support พวกเราไม่ใช่แค่งานนี้ แต่ว่าทั้งหมดเลยที่แบบไม่ว่าจะทำอะไรทุกครั้งที่เรา ต้องการแรงผลักดันหรือว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามทุกคนพร้อมที่จะ support เสมอ แล้วก็เป็นแบบนี้ เสมอมา รู้สึกดีใจมากที่ตอนนี้ผ่านไปปีหนึ่งแล้ว แต่ว่า บางคนที่แบบอยู่มาตั้งแต่แรก ตอนนี้ยังอยู่ ส่วนใครที่แบบเพิ่งเข้ามาอาจจะไม่ได้อยู่กับพวกเรามาตั้งแต่แรกเราก็รู้สึกว่าแบบคือ รักทุกคนมากๆ ขอบคุณมากๆ ไม่ว่าจะแบบเพิ่งเข้ามาหรือแบบบางคนอาจจะมาแล้วไปแล้ว แต่เราก็แบบดีใจที่ครั้งหนึ่งเคยแบบว่ามีพวกทุกคนที่แบบ support มีนเบ้บนะคะจำได้ ทุกเหตุการณ์ทุกงานทุกอย่างเลยที่แบบทุกคนช่วยกัน support พวกเรานะ แล้วก็งานนี้เนี่ย <laughs> ทุกคนเต็มที่กันมากๆจริงๆ เพราะว่างาน fan meet ครั้งเนี้ย คือพวกเราก็ตั้งใจมากๆ เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้ มันเป็น fan meet แรกของพวกเราด้วยที่เป็น fan meet 2คนนะคะ ก็ตั้งใจอยากให้ทุกคน รู้สึกว่าแบบมาแล้วมันคุ้มค่า รู้สึกว่าอิ่มใจกลับไป เราก็ทำเต็มที่แล้วจริงๆ อาจจะมีแบบขาดตกบกพร่องบ้าง ร้องเพลงเพี้ยนๆอะไรอย่างเงี้ย แต่พวกเราตั้งใจจริงๆ แล้วก็รู้ว่าทุกคนตั้งใจเหมือนกัน กว่าจะถึงงานวันนี้ทุกคนช่วยพวกเราเยอะมาก ขอบคุณสำหรับการ support ทุกๆอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็น เตรียมงานเตรียมของมาแจกทั้งที่จริงมันไม่ใช่บางอย่างมันก็ไม่ใช่ธุระของทุกคนเลยนะคะ แต่ว่าทุกคนทำกันด้วยใจจริงๆ ก็ ขอบคุณแล้วก็จะไม่มีวันลืมเลยที่สำหรับทุกอย่างที่ทุกคนทำให้ขอบคุณนะคะ
ครับผม
ครบจบในคนเดียวก็ มันเร็วมากแบบตั้งแต่วันที่เราสองคนเป็นใครก็ไม่รู้ จนกลายมาเป็นมีนเบฟเป็นคนที่คอย support กันอยู่ด้วยกัน เจอเรื่องอะไรร้ายๆแย่ๆมาด้วยกัน แล้วสุดท้ายเราก็ มาอยู่ในจุดที่หลายๆคนเรียกว่าประสบความสำเร็จด้วยกัน อุ้มดีใจมาก เพราะว่าก่อนหน้านี้อุ้มจะคิดมาเสมอว่าอุ้มมีแต่ลูกคุณหนู
ที่คอยอยู่ข้างๆ คอย support แต่ว่าวันนี้อุ้มก็มีลูกเม่นเป็นใน part ของ คู่จิ้นที่เฮ้ยเขาเข้ามา support เราอีกทางหนึ่งอุ้มดีใจมาก คือตั้งแต่วันแรกเอ้ยอย่าร้องดิเฮ้ย คือตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้อุ้มดีใจมากๆ อุ้มขอบคุณ ทุกๆคนมากๆ ที่เคยบอกว่าเกรงใจเกรงใจจริงๆ แค่ไม่ต้องเป็นเงินก็ได้ แค่แบบลูกอมเม็ดเดียวอะไรเงี้ยหนูก็เกรงใจ เพราะว่า เราไม่ได้เป็นอะไรกันเลยอะแต่ว่าทุกคนเหมือนแบบมารักโดยที่ หนูเป็นใครก็ไม่รู้อะ ขอบคุณมากๆ มันก็จะ1 ปีแล้วอะ <laughs> จะอำลาแล้ว <laughs> เหนื่อยอะ คุณน้า ขอบคุณมากที่ยังอยู่ ไม่รู้ว่าวันข้างหน้ามันจะเป็นยังไง แฟนมีตครั้งนี้มันจะเป็นครั้งแรกของเราสองคน แล้วก็เป็นครั้งสุดท้ายของเราสองคนหรือไม่ แต่อยากให้ทุกคนจำเอาไว้นะคะว่า มีนเบฟก็คือมีนเบฟมีนเบฟจะไม่เคยหายไปไหน ยกเว้นถ้าวันนั้นเราต่อยกันเราตีกันเราจะไม่คุยกันจริงๆ อยากให้ทุกคนยังรักเราสองคน ภูมิใจในตัวเราสองคน เราสองคนจะ พยายามหาผลงาน ทำตัวเองให้มีผลงานให้ทุกคนติดตาม จะทำให้ทุกคนภูมิใจในตัวของเราสองคนให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราสองคนทำได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาละครับทุกคนครับ